One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ชันย่าเนาะอีกนะคะ วันนี้เราก็มีของน่าสนใจมารีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นกระแสมากๆเลยนะคะสำหรับน้ำหอมตัวใหม่ของ Miss Dior นะคะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่จะมา unbox วันนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่ค่ะน้องมาเป็นถุงสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ก็มีการจัดดอกมงดอกไม้ให้เข้าธีมกับการรีวิวของเราวันนี้นะคะ ถุงสวยมากๆ เป็นแบบรุ่น limited นะคะ เฉพาะน้ำหอมของเราขวดนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรากล่องออกก่อนนะคะ นี่ แล้วก็เรามาดูในถุงก่อนเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นแบบนี้ค่ะ เป็น นิตยสารนะคะ ว่าแบบเขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขานะคะ ก็คือเปิดเข้ามาข้างในก็จะ มีรูปสวยงาม แล้วก็มีข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะคะ อยู่ข้างในนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปที่อยู่ในถุงนะคะ ก็เป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นใบเสร็จนะคะต่างๆ แล้วก็เขามี gift voucher มาให้ด้วยค่ะ 100 บาท สามารถเอาไปใช้ได้ที่เซ็นทรัลนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็เรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในกล่องของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่กล่องของเขามีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีได้กล่องมาเป็นรุ่นนี้นะคะ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ มีหลายรุ่น ข้างหลังเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบออกแนวผ้าๆนะคะ แล้วก็ข้างหน้าจะมีความสกรีนสวยงามเป็นดอกมงดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่า เต้นเต้นเต้นนี่ค่ะ เราเปิดกล่องกันเลย ว้าว มีความหอมมาสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวจะยกให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ จะมีเป็นกระดาษสาสีขาวนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ Dior ติดอยู่นี่ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นมาก อุ๊ย กลัวขาด ขอตั้งก่อนนะคะ นี่ คือหอมมาก กลิ่นหอมทะลุกล่องออกมาเลยนะคะ ปึ๊บ พอเราเปิดออกมาแล้วนี่ เขาก็จะมีกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะ มีกระดาษอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ หอมมากค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ข้างในของเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะยกให้เพื่อนๆดู โอ้ยอาจจะยกได้ไม่สูงมากนะคะ กลัวน้องเขาหล่นเป็นอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ของแถมก่อนนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้าง นี่ชิ้นแรกเป็นน้องคนนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นครีมทาหน้านะคะ ทาใต้ตาอะไรอย่างนี้นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นซองๆนะคะ ของแถม แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นรองพื้นรุ่น Forever นะคะเพื่อนๆ ค่ะ จะแกะให้ดูด้วยดีกว่า นี่ค่ะ เป็นรองพื้นเป็นขวดอย่างนี้เลยนะคะ เป็นของแถมมาให้ด้วย อันนี้เป็นสี 1N นะคะ สำหรับคนผิวขาว น่าจะใช้ได้ค่ะตัวนี้ ก็มีตัวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ แกะยาก ค่ะ น้องเขาก็จะมาเป็นขวดอย่างนี้ค่ะ เราว่าแบบไซส์ประมาณนี้พกไปใช้งานแบบเวลาไปไหนนะคะ กำลังดีไม่ต้องเอาขวดใหญ่ไป ขวดเล็กๆแบบนี้เหมาะกับการใช้งานเวลาไปเดินทางมากๆเลยนะคะ ของพวกนี้หมีก็จะเก็บไว้เอาไว้ใช้เวลาเดินทางนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็เป็นน้ำหอมที่เราสั่งมาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นขนาดทดลองนะคะ นี่ น่ารักมากนะคะ กลิ่นเดียวกันเลย โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าของที่เราสั่งมามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ ชิ้นแรกนี่น้องเป็นลิปสติกนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่เป็นรุ่น Rose Wood นะคะ เป็นลิป Matte Balm นะคะ อันนี้จะเป็นสี 768 นะคะ ตัวนี้จะเป็นปลอกรุ่นใหม่ของ Dior นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ปลอกเขาสวยมากเหมือนกันนะคะเนี่ย สีดำแล้วก็มีสีเงินตัดอย่างนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ CD อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเรามาให้ดูสีกันหน่อยดีกว่า นี่นะคะ สีสวยมาก น้องน่ารักมาก ตัวนี้จะเป็นออกแนวไม่มีความมันวาวนะคะ เป็นแมตต์เป็นสีน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ออกส้มๆชมพูชมพูนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวไฮไลท์ของเรากันเลยนะคะ ตัวไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือน้ำหอมนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็นขนาด 30 ml นะคะ ที่มีสั่งมานี่ค่ะ ตัวนี้น้องจะเป็นน้ำหอมรุ่นใหม่ของ Dior ที่เพิ่งวางขายเลยนะคะ ก็คือ Miss Dior Eau de Parfum นะคะ ตัวนี้หอมมากเลยค่ะ ได้กลิ่นขึ้นมาจากกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันเลยดีกว่า เพื่อนๆอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ จะซื้อน้ำหอมรุ่นนี้ดีไหม มีกลิ่นประมาณไหนนะคะ คนที่ชอบแนวกลิ่นประมาณนี้จะชอบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่ขวดของเขามีความสวยมากค่ะ อยากให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความแตกต่างจากรุ่นเก่าก็คือโบของเขานะคะจะเป็นผ้าทวิสนะคะจากรุ่นเก่านะคะของเขาจะมีความเป็นแบบพลาสติกนะคะเป็นแบบสีเงินเงินนะคะก็มีความหรูหราแต่อันนี้น้องจะมีความน่ารักเพิ่มขึ้นมากนะคะเดี๋ยวยังไงหมีจะลองไปหยิบอันเก่ามาให้ดูนะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ ค่ะนี้นะคะก็จะเป็น Miss Dior รุ่นเก่านะคะน้องเขาจะเป็นโบสีเงินอย่างนี้นะคะแล้วก็รุ่นใหม่นะคะก็จะเป็นโบผ้าอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ มีความแตกต่างกันที่โบนะคะแล้วก็ ตรงอื่นมีก็ไม่เห็นความแตกต่างตรงไหนนะคะอาจจะมีรู้สึกว่ารุ่นใหม่ของเขานะคะจะมีสีน้ำหอมที่เข้มกว่าเล็กน้อยนะคะส่วนรุ่นเก่านี่จะเป็นสีอ่อนนิดนึงนะคะนี่ค่ะ ก็สวยงามไปคนละแบบนะคะใครนะคะที่เป็นสาวก Miss Dior Blooming Bouquet อยู่แล้วนะคะก็จะรู้ว่า <coughs> น้องเขาจะมีกลิ่นที่แบบ หอมๆหวานๆคุณหนูมากนะคะตัวนี้ แต่ไม่ค่อยจะติดทนเท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่ทำให้เวียนหัวนะคะเพราะตัวนี้จะมีกลิ่นแบบเบาๆบางๆนะคะหอมกำลังดีน่ารักใสๆนะคะส่วนตัวใหม่นะคะตัวนี้รุ่น Miss Dior Eau de Parfum ตัวนี้นะคะกลิ่นของเขาจะมีความ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงอะค่ะหมายว่า กลิ่นจะมีความแน่นกว่าตัวเมื่อกี้นะคะแล้วก็ จะมีความหอมแบบของดอกไม้ชัดเจนมากนะคะกลิ่น แต่รู้สึกว่าฉีดแล้วจะค่อนข้างติดทนแล้วก็กลิ่นชัดกว่ารุ่นเดิมมากๆเลยนะคะ กลิ่นของเขาจะออกแนวแบบเป็นคุณหนูหวานๆเหมือนกันค่ะแต่แบบมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่ารุ่นเก่านะคะรุ่นเก่าเนี่ยจะมีความเด็กๆใสๆนะคะแต่รุ่นนี้จะมีความแบบมีอายุขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับหมี ถ้าใครชอบแบบกลิ่นที่มีความเข้มกว่ารุ่นเก่านะคะอยากจะแบบให้มันติดทนมากกว่าเดิมก็แนะนำเป็นรุ่นใหม่ตัวนี้ก็น่ารักดีนะคะเขามีกิมมิคน่ารักน่ารักก็คือเป็นโบอย่างนี้นะคะสวยงามมาก หรือว่าใครที่ยังชอบน้ำหอมกลิ่น light ๆบางๆนะคะก็ขอแนะนำเป็นรุ่นเก่านะคะสำหรับหมีก็ชอบทั้งสองรุ่นนะคะเราแล้วแต่โอกาสที่จะใช้นะคะตัวนี้สำหรับตัวนี้นะคะก็น่ารักมากๆเลยนะคะถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าอยากได้น้ำหอมใหม่สักขวดหนึ่งกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่แนะนำอีกกลิ่นหนึ่งนะคะเป็นกลิ่นของผู้หญิงหวานๆนะคะแล้วก็ มีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะกลิ่นนี้สดชื่นค่ะฉีดไปแล้วอยู่ได้ติดทนกว่ากลิ่นเก่านะคะตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะวันนี้หมีก็มาเปิดกล่อง unbox ให้เพื่อนๆได้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถไปดูได้ที่ช็อป Dior ทุกสาขาเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมีด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจเนาะมาทำคลิปดีๆน่ารักน่ารักมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย